1 2 3 4 5 6
6
7
7 8
8 9 10 11 12
12 แล้ว 3 14 15
13 14 15 16 17 19
18 19
20
20
21 22 23 24 25 25 26 27 28 100
29 28 แล้ว100ใช่ไหมเนี่ยฮะ <laughs> พี่จะไม่สอนน้องนะ
100
สอนวิธีการนับที่ถูกต้องหน่อย
129 100
อันนี้เรียกว่านับแบบขี้เกียจ
เล่นอะไรครับ เล่นกดอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไอ้ pop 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 เนี่ย ของพี่เจมี่กดแมวป๊อป ของแดนนี่ก็กดไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นที่จริงมันเป็นของเจมี่อะ
นั่งสิ เจมี่เข้ากล้องทีไรแบบ วันนี้เป็นธีมกีฬาสีนะคะ พี่เจมี่ใส่เสื้อกีฬาสีสมัยอนุบาล 2019 ส่วนแดนนี่ก็คือ 2017 แน่ <laughs> สมัยพี่เจมี่เตรียมอนุบาลนะ ใส่ได้แล้วชอบใช่ไหมเนี่ย
ที่จริงหม่าม้าแค่สั่งพ่วงกับของเล่นชิ้นอื่นให้มันครบส่งฟรี
ก็คือ
สมาธิดีเลยนะเนี่ย
ชอบอยู่นะ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก What color? 1 2 3 4 5 6 แล้วก็อะไร
แล้วก็ 7
7 8 9 10 11 12 12 แล้วก็อะไร เดี๋ยวเอาตรงนี้ขึ้นมาก่อน 12 แล้วก็อะไร
13 14 15 16 17 18
18. Good job. เสร็จแล้วกลับด้านเล่นอีกด้านหนึ่ง This is a rainbow color. What color? We start with orange color.
1
One one. You start with 1 2 3 4
2 5
6. There are 6 orange colors. 7
7 8 9
9
9 10 11 12
12. Good job.
13 14 15 16 17 18
9, 17, 18, 19,
19 20 21 22 23 24.
20. 24. Then the blue color is 25.
25, 26,
6, 27,
27, 8, 28,
28,
29, 70.
29, 30, 29 and 30 พี่เจมี่นั่งเฉยๆได้ไหมมามาปวดหัวแล้ว 31 32 33 34
30, 32,
35 All together.
Rainbow color.
That's a rainbow color. What color is this one? What is this one? Ah, okay. Rainbow color.
Orange.
36, orange. Good job. How about yellow? Which one is yellow? Yellow.
Orange.
Oh, that's <laughs> also orange. I know. That's also orange.
Orange.
Orange. Yes, that's orange. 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 And where is the yellow color? Can you pop the yellow color? Can you pop the yellow color? Yellow. Can you pop the yellow color? Where's the yellow color?
Orange, orange.
Orange. You like orange?
1 2 3 4 5 6
6
7
7 8
8 9 10 11 12
12แล้ว 3 14 15
13 14 15 16 17 19
18 19
20
20
21 22 23 24 25 25 26 27 28 100.
29 28แล้ว100มันใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาพี่จะไม่สอนน้องนะ
29 100.
100.
<laughs>